แซวสังเขปวัยรุ่น EP เจ็ด ไป มีแฟนแย้ว แฟนหวงห้ามทัก ลูกนายค่ะ โนจุดหัวใจ แล้วก็มีผีละไม่ถอยกูหลอยหวา สาวอิสลามุย ฮะ มันมีด้วยนี่วะ คำคมไม่เก็ต เรื่องเย็ดเวลิกูด เย็ดไม่เป็นวะ ชื่อคิง อายุสิบสี่ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองน้ำที่หลังมึงใส่น้ำหนักมาด้วย มึงเขียนมาขนาดนี้แล้ว เกิด ยี่สิบแปดทับสิบ ทับห้าสิบ ให้ตายเถอะพระเจ้า สิบหกมจุดสิบสี่บ้านโนนถั่ว อำเภอท่าตูม ไอ้คิง กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ทีหลังให้มึงถ่ายทะเบียนบ้านอะแปะปกเฟซมึงไว้เลย ขายวุ้นกรอบจ้า สนใจทักมาสั่งได้ พร้อมส่ง ไป อุดหนุนแม่ค้าหน่อย ชื่อเฟรม นุ้งเฟรม เยสชื่อแอปเบลสะดวก พ่อมึงไอดอลกู พ่อกูไม่ได้เป็นซุปตาอีหา